แม่หมูพิมพ์ผกาพูดประโยคสาปแช่งก่อนหย่อนบัตรเลือกตั้ง โซเชียลถูกใจแห่แชร์สนั่นแม่หมูพิมพ์ผกาพูดประโยคสาปแช่งก่อนหย่อนบัตรลงเลือกตั้ง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก แม่หมูพิมพ์ผกาโพสต์คลิปขณะมีหญิงคนหนึ่งเข้าคูหาเลือกตั้ง พร้อมยกมือไหว้สาปแช่งคนที่ทุจริตทำเอาผวากันทั้งหน่วยเลือกตั้งพร้อมแคปชั่นว่าช่วยกันสาปแช่งดังๆ แช่งแรงๆ หากใครกระทำทุจริต ใครนำบัตรของข้าพเจ้าไปทำทุจริต ขอให้พบเจอแต่ความชิบหาย ไม่พบเจอความเจริญชีวิตตกอับเจ็ดชั่วโคตร สาธุเลือกตั้ง หกหก ก่อนแม่หมูลุยเองโพสต์คลิปเจ้าตัวขณะไปใช้สิทธิ์ในคูหาเลือกตั้ง แล้วพนมมือไหว้พร้อมคำสาปแช่งกับผู้ที่กระทำการทุจริตพร้อมแคปชั่นว่า ลงใหม่ตะกี้กดผิด มันลบหายไปเลย เชิญคอมเมนต์กันใหม่อันเก่ายังไม่ได้อ่านเลย ข้าพเจ้าขอสาปแช่งผู้ใดกระทำการทุจริตและร่วมมือกันทำทุจริตกับบัตรเลือกตั้งของประชาชนและของข้าพเจ้า ขอให้ผู้นั้นพบแต่ความทุกข์ความชิบหาย ความยากจน ชั่วลูกชั่วหลานและอีกเจ็ดชั่วโคตรด้วยเชิญ สาธุเลือกตั้ง หกหก คนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ร่วมสาธุ เรียกว่าสนับสนุนคำสาปแช่งกันรัวๆ พร้อมแห่คอมเมนต์แม่เลิศมากอาทิแม่หมูสุดยอดมากเลยค่ะ ขอลอกคำสาปแช่งของแม่นะจ๊ะ ชอบชอบชอบ จัดไปค่ะแม่ เลิศมากค่ะแม่หมูสุดยอดเลย